สวัสดีค่ะ วันนี้กองการเจ้าหน้าที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัยตอนที่ 8 ฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ตามประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวน การลงโทษทางวินัย พุทธศักราช 2559 ข้อ 13 วรรค 1 กำหนดว่าข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการ โดยไม่ขัดขืนหรือหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเห็นว่าการปฏิบัติตามคำสั่งนั้นจะทำให้เสียหายแก่ราชการ หรือเป็นการไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการ หรือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องเสนอความเห็นเป็นหนังสือทันที เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาทบทวนคำสั่งนั้น และเมื่อได้เสนอความเห็นแล้ว ถ้าผู้บังคับบัญชายืนยันให้ปฏิบัติตามคำสั่งเดิมเป็นหนังสือ ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตาม โดยมีองค์ประกอบความผิดดังนี้ค่ะ 1. มีคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 2. เป็นการสั่งในหน้าที่ราชการ 3. เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการ 4. มีเจตนาขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว ตัวอย่างเช่น ข้าราชการท่านหนึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจสอบสภาพบ้านเช่า แล้วไม่ได้ไปตรวจสภาพบ้านเช่าจริง แต่ลงนามในรายงานการตรวจว่าอนุญาตให้เช่าได้ พฤติการดังกล่าวเป็นความผิดวินัยฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ข้อ 13 วรรค 2 กำหนดว่าการขัดคำสั่งหรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมาย และระเบียบของทางราชการ อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง โดยมีองค์ประกอบความผิดดังนี้ค่ะ 1. มีคำสั่งของผู้บังคับบัญชา 2. เป็นการสั่งในหน้าที่ราชการ 3. เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการ 4. มีเจตนาขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว 5. เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ตัวอย่างเช่น ข้าราชการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งณที่แห่งอื่น ทำให้ขาดเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ เสียระบบการปกครองบังคับบัญชา และก่อให้เกิดความเสียหายในการบริหารราชการอย่างร้ายแรง พฤติการดังกล่าวเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ตอนต่อไปเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าฐานความผิดที่ 9 คือฐานความผิดเกี่ยวกับอะไร วันนี้กองการเจ้าหน้าที่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ